แม่
อะไร
ฉันถามอะไรหน่อยสิ ตอนที่แม่กินยาสมุนไพรอ่ะ แม่รู้สึกยังไงบ้างอะจ๊ะ
อืมคือแล้วมันก็สดชื่นสู้ซ่าดีนี่
แล้วแม่ได้กลิ่นอะไรแปลกๆหรือว่าที่มันไม่ใช่กลิ่นสมุนไพรอ่ะ
กลิ่นเนาะ มันก็ เหม็นฉุนน่ะเออนี่มันสรุปว่ามันเป็นยาบำรุงหรือว่ายาเบื่อหนูกันแน่วะเนี่ย <laughs> อืม
ไหนแม่บอกว่าแพงไง บอกแล้วว่าอย่าไปกิน
อืม
ไปเรื่อย
ที่แกพูดมา มันเรื่องใหญ่มากเลยนะดอลลี่
ตอนแรกอะฉันไม่ได้คิดอะไรนะ แต่ พอคิดทบทวนดูแล้วอะ มันก็แปลกๆอะแก แล้วยิ่งแม่ฉันพูดเรื่องกลิ่นยาเบื่อหนูอะ ฉันก็ยิ่งสงสัยว่า คุณประกาศิษย์อะ วางยาคุณดุลยา
เขาจะวางยาเมียตัวเองเพื่ออะไร
อันนั้นฉันก็ไม่รู้หรอก แต่ที่ฉันรู้แน่ๆนะ คือคุณดลยา อาการแย่ลงหลังจากที่กินสมุนไพรอะ โอ๊ยอีกอย่างหนึ่งนะ ฉันแอบได้ยินคุณประกาศิษย์อะ พูดว่า กลิ่นยาสมุนไพรกลบ
กลบอะไร
นั่นไง แกก็สงสัยเหมือนฉันใช่ไหมล่ะ
หรือในแก้วมียาเบื่อหนูจริงอย่างที่แกว่า กลิ่นยาสมุนไพรกลบกลิ่นยาเบื่อหนู
ฉันเป็นห่วงคุณดลยามากเลยอะ
เป็นห่วงแล้วยังไง แกจะบอกเขาว่าสามีเขาวางยา เขาคงเชื่อแกหรอก
ก่อนฉันจะบอกเขาอะ ฉันจะพิสูจน์ให้ได้ว่าฉันคิดถูก
คุณหมอมาดูอาการเมื่อเช้า สั่งให้กินยาเพิ่ม แล้วคุณดุลยาก็นอนหลับยาวเลย
หนูเห็นป้านวลทำความสะอาดบ้านค้างไว้อะค่ะ หนูก็เลยว่าจะมาเฝ้าคุณดลยาให้
งั้นป้าฝากด้วยนะ
ค่ะ หนูจะสืบให้ได้ค่ะ ว่าคุณโดนวางยาจริงหรือเปล่า ต้องอยู่ในห้องนี้แน่ๆ ไม่ใช่แป้ง
คุณพี่คะ แกเข้ามาทำอะไรในห้องทำงานพี่ชายฉัน
คือ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ